นี่ครับอ่างล้างหน้าตันครับเดี๋ยวเราก็จะมา ทดสอบตัว น้ำยา ขจัดท่อตันชนิดผงครับ นี่ครับ ไม่ไหลเลย เกิดจากการหมักหมมของไขมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมใช้ตัวไหน แล้วมาทดสอบดูว่ามันจะใช้งานได้ดีไหมครับ มันดีกว่าโซดาไฟหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงไหมครับ เราก็ทำการ รอให้มัน ละลายหมดก่อนครับ แล้วก็มาลองเทใส่ดู เทมันละเอียดลองมาดูครับ ว่ามันจะโอเคไหมครับ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวลองเทไปก่อนครับ ก่อนเทเขาก็บอกว่าวิธีใช้นะครับนี่วิธีใช้ครับ ก่อนใช้ ให้ใช้สบู่หรือ วิกน้ำลงไปให้ ที่ค้างอยู่ให้หมดหมดแล้วครับแล้ว เทผลิตภัณฑ์ทั้งซองในท่อคือเทให้หมดนะครับ ก็ เทน้ำตามลงไปแบบช้าๆ ทันทีในอัตราส่วน2ถ้วยต่อ500 ml นะครับแล้วก็ทิ้งไว้20นาที ก็เทลงไปทั้งซอง ทิ้งไว้20นาทีครับเดี๋ยวมาดูกัน น้ำสักขันหนึ่งก็พอครับ ก็ผ่านมาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ500เทลงไป ช้าๆ โอเค เท่านี้ครับ เราทิ้งไว้แบบนี้ 20 นาทีครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราเทน้ำลงไป ล้างหน้าแล้วเปิดน้ำแล้วมันจะหายหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพนะครับ โอเคครับ หลังจากผมทิ้งไว้ 20 นาทีนะครับ ก็เฉลี่ยเลยประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็จะมาทดสอบดูว่ามันตัวที่เราผงกำจัดท่อตันเนี่ยมันจะสามารถคลีนทำความสะอาด หรือว่าทำให้มันหายท่อตันได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดน้ำดูนะครับ หลังจากทดสอบแล้วครับ ปกติเปิดน้ำขนาดนี้มันต้องตันแล้วนะครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับสำหรับน้ำยากำจัดท่อตันครับในราคา 49 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มันจะมีกลิ่นออกมาหน่อยๆครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ทดสอบให้ดูเรียบร้อยครับว่าสามารถกำจัดท่อตันนะครับอ่างล้างหน้าตันได้นะครับ ก็จบคลิปตอนนี้ครับ